สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย สำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชม เราจะ พาท่านผู้ชมมาดูอีกสูตรหนึ่งเนาะก็จะเป็นสูตร เด่นบน ในสูตรนี้ท่านผู้ชมเราจะใช้ ตัวเลขทั้งหมด 3 ตัวเลขเนาะก็ สามารถมาได้ทั้งหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยบนเนาะสำหรับสูตรนี้ อ่ะแต่ว่าก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปดู สูตรและการคิดคำนวณก็มาดูคำเตือนของทางช่องเนาะ คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทาง และ สูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมเนาะว่าเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด สำหรับใน สูตรนี้ท่านผู้ชมก็เข้ามาแล้วทั้งหมด 6 งวดติดเนาะ ก็งวดที่ 7 เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันต่อว่า จะได้เป็นเลขอะไรแล้วก็จะเข้าต่อหรือไม่เนาะ สำหรับสูตรวิธีคิดวิธีทำตรงนี้ท่านผู้ชมเราจะ ใช้แค่เพียง2หลักนี้จะเป็นหลัก10บนบวกด้วยหลักหน่วยบน บวกกันได้เท่าไหร่เราก็จะ นับเพิ่มอีก2ตัวเนาะก็จะเป็นเด่นทั้งหมด3ตัว นะ งวดที่1 9บวก0ก็ได้9บวกไปอีก1ก็เป็น10บวกอีก1ก็เป็น1ผลรางวัลในงวดถัดมาท่านผู้ชมออก เดี๋ยวเขียนตรงนี้จะได้ดูง่ายๆ0 9 7ตรงนี้ท่านผู้ชมเลข9เลข0ก็เข้าที่ หลักร้อยแล้วก็หลัก10บน ต่อมางวดนี้9บวก7ได้16ก็เป็น6บวก1เป็น7บวก1เป็น8ผลรางวัลในงวดถัดมาออก7 5 7เลข7เข้าที่หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบน ต่อมาในงวดนี้5บวก7ได้12ก็เป็น2บวก1เป็น3บวก1เป็น4ผลรางวัลในงวดถัดมาออก5 4 4เลข4เข้าทั้งหลัก10บนแล้วก็หน่วยบน ต่อมา4บวก4เท่ากับ8บวก1เป็น9บวก1เป็น0งวดถัดมาออก9 7 9เลข9ของเราตรงนี้ก็เข้าทั้ง หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย ต่อมา7บวก9ได้16ก็เป็น6บวก1เป็น7บวก1เป็น8ผลรางวัลออก0 6 3เลข6ตรงนี้ เข้าที่ หลัก10บน งวดต่อมา6บวก3เป็น9 9บวก1เป็น10 0บวก1เป็น1ผลรางวัลออก3 9 5เลข9เข้าที่หลัก10บน ก็ทั้งหมด เข้ามา6งวดเนาะสำหรับในสูตรนี้ ต่อมาท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่1มีนา9บวก5ได้14 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6ทำแล้วเลข3ตัวได้4 5 6ก็มาลงตรงนี้ เป็น4 5 6สำหรับในสูตรเด่นบนสูตรนี้ท่านผู้ชมทำได้แล้ววันที่1มีนาเนาะ ทำได้4 5 6ก็ สามารถมาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย บนเนาะสำหรับสูตรนี้ ก็เข้ามาแล้ว6งวดติดก็ขอให้ไปต่อในงวดวันที่1มีนา ขอให้ไปต่อยาวๆเนาะสำหรับ ในสูตรนี้ อ่ะ โอเคก็สำหรับสูตรนี้ก็ได้ทำเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็สุดท้ายก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมท่านผู้ชม เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเนาะก็ สุดท้ายนี้จริงๆก็ต้องขอขอบคุณเนาะท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ